สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม สวัสดียามเย็นครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปูขะแมChannel ครับผม ตอนนี้พิกัด โรงเรียนบ้านตาเสร็จครับผมตำบลบึกดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับผม พามาเบิ่งบรรยากาศครับ เยาวชนนะผมเยาวชน โรงเรียนบ้านตาเสร็จครับผมอายุไม่เกิน12 ปี คึกคักกันเลยทีเดียวครับผมวันนี้ มีการกำกับควบคุมการสอนครับโค้ชครูอาร์ม นะครับผม นี่ ฝึกสอนกันอย่าง มุ่งมั่นมากครับผม เด็กๆวันนี้ เนี่ยครับผม เป็นการส่งเสริมเยาวชนในทางที่ ดีเยี่ยมครับผม นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจช่องปูขะแมChannel ครับผม นะครับ มาดูบรรยากาศการซ้อมฟุตบอลของเด็กๆครับผม บรรยากาศเย็นๆยามเย็นครับพี่น้องครับ โอ้เยี่ยมมากครับผม วันนี้มือโกครับผมสวัสดีครับ เยี่ยมมากเลย นี่เป็นนายทวารครับผมเป็นมือโก นี่คุณหนึ่งสองฟิตมากครับผม <laughs> เขามีบอล จัดอยู่บ้านพรานนี่ มันไม่มีคนดิ นั่นแหละ เยี่ยมเลยครับผม มาดูการซ้อมๆของเด็กๆครับผม นี่ เนี่ยครับ ดูครับผม ไปเลยโอ้โหเซฟครับผม เยี่ยมมาก เนี่ยครับผม เป็นความหวังของ บ้านตาเสร็จครับผมเป็นการฝึกซ้อมอย่างมีระบบ ตั้งแต่เด็กๆครับ ถือว่าเยี่ยมครับผม มันขยันฝึกซ้อมครับผมจะได้เป็นกำลังของหมู่บ้านครับผม ในการเล่นกีฬาครับ ขอบคุณ4คนชม4ผู้ชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมปูขะแมChannel ครับ ผม ยิงเข้าไปครับผมโอ้โห เยือกเย็นมากครับผม เยือกเย็นมาก ตามผลงานด้วยครับผมลูกฟุตบอลครับ
ตามผลงานจ้า
อ๋อโอเค มาแล้วครับผม
พี่ปูแมงดูดเลือดเต็มหัวเลย แมง
เหรอ
ที่มันเป็นแมงบีแต่มันดูดเลือดมันกัด ของพี่ ผมพี่ปู
ไหนทำไมไม่ใส่ถุงมือ
โอ้ยไม่มี ดูแม่งมันตามนะ
จับดิเซฟดิ สวยสวย